ติดว่ากาแฟกับพวกแกนี่แหละ พบสารเสพติดชนิดใหม่เลยเห็นไหมเนี่ย เสน่ห์จันทร์จะดูกลางคืนดูกลางวันเขาก็มีเสน่ห์จ้ะ จะดูกลางคืนหรือกลางวันเขาก็มีเสน่ห์ไปซะทั้งหมดยายพินลุกมาส่องดูไอ้นี่ต้นไม้ไอ้หนอนหนอนมันจะมากินกลางคืนจ้ะ มากินเสน่ห์จันทร์ยายพิน ความสวยของเขาน่าหลงไหลไหมล่ะเพื่อนๆ นี่ ปีหลอก <laughs> เด็ดปีหลอกก็ต้นไม้ เดี๋ยวจะหาว่ายายพินเห่อต้นไม้ไม่ใช่นะยายพินออกมาหาเก็บหนอนจ้ะหนอนมันจะมากลางคืนจ้ะ ตอนหัวค่ำเก็บไปรอบหนึ่งละ ไปดูอะเพื่อนๆดูความเงางามของเขานะ มันสวยจริงๆจ้ะ ดูในที่มืดเขาก็สวย ดูใบ แสง <laughs> ยายดูอย่างนี้ยิ่งสวยใหญ่เลย ลูกยายพินก็เขาว่ายายพินไอ้นี่แล้วนะ เป็นอะไรกันเนี่ยเขาจะพาไป บำบัดแล้วเนี่ย ก้มๆเงยๆเห็นไหมความสวยของเขาเนี่ย ดูเนี่ย ดูความสวยของเขา ถ้าเรา อยากดูต้นไม้สวยๆเราอย่าดูแต่กลางวันจ้ะกลางคืนเราก็ต้องมาเก็บหนอนเก็บอะไรให้เขาหนอนมันจะมากลางคืนจ้ะ หนอนพวกหอยอะ แต่ขอบอกว่าการดูเสน่ห์จันทร์นะต้องดูกลางคืนจ้ะดูกลางวันไม่สวยหรอกจ้ะกลางคืนก็จะมีเสน่ห์จริงๆใครอยากมีเสน่ห์กลางคืนต้องดูมีเสน่ห์จันทร์ไว้ในครอบครองนะจ๊ะ เป็นเอาให้ดู ดูความเงางามของใบเขา มาส่องต้นไม้ยามค่ำคืน ยายพินซื้อมาก็ว่าจันแดงโบราณจันแดงโบราณพอมาถึงบ้านยายพินก็เป็นจันโกเมนทั้งหมด ดูบรีบรี สวยไหมสวยไหม ติดกว่ากาแฟก็พวกแกนี่แหละต้นไม้เอ้ย พวกหอยพวกอะไรเช้าเราจะหาง่ายแต่เช้ามืดอะ ไม่ใช่ยายพินบ้านะ แต่เพื่อนๆจะสงสัยโอ้โห นี่ไง สาเหตุของยุงลาย ยายพินไม่ได้มาถ่ายน้ำกี่วันไว้เนี่ย เพื่อนๆดูนะอันตรายที่คาดไม่ถึงเนี่ย เดินเข้ามาก่อน ทีนี้ไม่มี วิธีส่องหาลูกน้ำยุงลายเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม ยายพินเทวันก่อนเที่ยวหนึ่งแล้วเว้นได้2 วัน 3 วันแล้วไม่ได้มาเททิ้ง นี่จ้ะ เพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้กระถางไม้มีน้ำมาเนี่ยนะเห็นไหมจ๊ะ เห็นไหมเนี่ย อันตรายนะเนี่ย เททิ้งก่อน บางทีเราเทมันก็ไม่หมดนะบางทีมันก็ขังอยู่ในนี้นะ จริงๆเพื่อนๆทีก็ตายไม่หมดจ้ะ เราเทน้ำทิ้งแล้วเดี๋ยวเราเอาน้ำใส่ใหม่จ้ะเราต้องคอยดูด้วยจ้ะ เนี่ยยังไม่หมดเลยเห็นไหมจุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บอยู่นะ เราต้องถ่ายใหม่ถ่ายใหม่ ที่ส่องหาลูกน้ำยุงลาย เดี๋ยวจะหาว่ายายพินมาเก็บหนอนเก็บแมลงกินนะไม่ใช่นะ ไม่ได้เก็บกินจ้ะไม่ใช่อึ่งอ่างนะจะได้มากินแมลง นี่ยายพินนะ เดี๋ยวว่าจะคิดว่ายายพินเป็นแมลงไม่ใช่นะจ๊ะ ส่องหาหอยหายนี่จ้ะ ดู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  เห็นก็ทำกัน นี่จันนาคจ้ะ สวยจริงๆไหมจ๊ะเนี่ย ถึงไม่ใช้ไกวเลยเขาก็สวยจ้ะ จบคลิปแค่นี้ก่อนกินกาแฟก่อน เดี๋ยวไปดูอีกแหล่งหนึ่ง ดูอีกแหล่งดูเนี่ย อันนี้มาไว้ตรงนี้อันนี้ของรักเอามาไว้หลังบ้าน กลัวคนเห็น ดูตรงนี้มั่ง โอ้โหนี่ไงเพื่อนๆเมื่อคืนไม่ได้มาดูเนี่ยอะไรมันมาลักกินอันนี้ยายพินเนี่ย เดี๋ยวหายายพินเห่อเนี่ย กินไอ้นี่ยายพินเลยเนี่ย ฟักแมว น่าตีก้นจังไหมเนี่ยฮะ ตัวอะไรกันนะฮะ เจ๊เอ้ยเจ๊เอ้ยนี่เฮ้ยมีรากแล้วเพื่อนๆนี่ ฟักแมวปอกกินแล้วเอาใส่นี่ไว้นี่ อันนี้มีรากแล้วนี่ อีลูกนี้มันแยะมาแล้วเนาะอุ้ยอุ้ยรากแน่นแล้วอันนี้ต้องเอาไปใส่กระถางใหญ่โอ้โห มันคืออะไรกันล่ะเนี่ย เนี่ย ไปไปไปเดี๋ยวเอาไปใส่กระถางใหญ่ย้ายได้แล้ว โอ้โห ดูดิ พวกแกนี่มันสารเสพติดจริงๆเลยต้นไม้นี่ดูนี่ ได้แล้วได้แล้ว สั่งที่สั่งแพงๆแล้วไม่ได้ โอ้โหว้าย เกิดอุบัติเหตุ ไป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 เลิก พบสารเสพติดชนิดใหม่ที่ติดมากกว่ากาแฟ ติดแล้วเลิกไม่ได้อะ ยิ่งติดยิ่งอันตรายเนี่ย ไปไปไปกินกาแฟก่อน ไปกินกาแฟได้ กาแฟเหลือก้นแก้ว